ลาบก้อยซอยแซ่ <coughs> อ่ากาเส้นก้อนง่วยข้วยน้อยเกือกตมมดแดงส้มปลาเชี่ยวอ้าวหอยกุ้งอยู่ผู้ย้ามเพิ่นว่า นะ ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็ เพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายเนาะ วันนี้ วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันไหน ก็เป็นบุญถ้าเรามีสติ นะ เวลาไหนก็เป็นบุญถ้าเรามีสติ ถ้าเราขาดสติ เราก็จะตกเป็นทาส ของอารมณ์ของความคิดปรุงแต่ง นะ อารมณ์เนี่ยที่เรียกว่าโลกอารมณ์นี่แหละเรียกว่ากิเลสนะ ความเพลิน ในอารมณ์ หลงในอารมณ์ติดในอารมณ์เนาะ อารมณ์ที่ว่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์แบบโทสะ อารมณ์โลภะ อารมณ์ราคะ เนี่ย ที่ทำให้สัตว์โลก สัตว์โลกสัตวะ แปลว่าคล้องคล้องอยู่ในอารมณ์นี้ ซึ่งเมื่อคืนนี้ ไลฟ์สดตอนสองทุ่ม ไอ้น็อตก็เปิดประเด็น เรื่องศาสนา เรื่องการบรรลุธรรมไม่บรรลุธรรม ศาสนาของเรา ถ้าเราพิจารณาหรือดูให้ดีเนาะ ถ้าพวกเราคิดว่าการเกิดการแก่การเจ็บการตาย นะ ในทางบุคคล ก็ต้องมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตาย นี่ก็เรียกภาษาคนการเกิดในภาษาคน ถ้าในยะของภาษาคนนี้ ก็จะมีเห็นไหมเป็นเด็กเป็นคนหนุ่มสาวเป็นคนกลางคน แล้วก็เป็นคนป่วยแล้วก็เป็นคนตาย นะ นี่พวกเราก็เห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาเนาะ โดยเฉพาะตัวเราก็เสื่อมลงไปทุกวัน นะนี่เรียกว่าการเกิดในภาษาคน แต่การเกิดในภาษาปรมัตถ์หรือเรียกว่าภาษาธรรม ไม่ได้เกิดแบบนั้น เกิดภพเกิดชาตินี้ เกิดแบบภาษาธรรมคือปฏิจจสมุปบาท นะ เกิดจากความปรุงแต่ง เกิดจากอุปทาน นะ ปฏิจจสมุปบาทเกิดตัณหาง่ายๆเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปทานเกิดภพเกิดชาติชรามรณะนี่เกิดอยู่ทุกวินาที ภพชาติในลักษณะของธรรมะ ไม่ได้เกี่ยวกันกับการไปทำบุญทำบาปไม่ได้เกี่ยวกับนรกสวรรค์ไม่ได้เกี่ยวกับ สัตว์ไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลเลยการเกิดชนิดนี้ เป็นการเกิดในภาษาเรียกว่า นามไม่ใช่รูปนะ เริ่มต้น ในภาษาคนนะเขาเรียกว่าการเกิดแบบรูป นะรูปแบบคือเป็นวัตถุเป็นสัตว์เป็นบุคคล นะ หรือเรียกว่าธาตุหรือธาตุที่จับต้องได้เห็นได้ แต่น้ำเนี่ย แค่เป็นลักษณะอาการหรือสภาวะ นะ เหมือนความทุกข์ ในภาษา คนเนี่ยคือความยากจนความลำบากข้นแค้นนี่เขาเรียกว่าทุกข์ นะ อ่าเป็นเศรษฐีเป็นผู้ร่ำรวย เขาเรียกว่าสุขในภาษาคน แต่ภาษาธรรม ไม่ใช่ทุกข์แบบนั้น ในภาษาธรรมเนี่ย หรือเรียกว่านามเต็มไปด้วยทุกข์ ทุกข์อยู่วินาทีต่อวินาที คำว่าทุกข์ในภาษาเราเรียกว่าเวทนา เวทนานี่มีสาม อย่าง เวทนาอย่างหนึ่งคือสุขเวทนา อ่านี่ เวทนาที่สองก็คือทุกขเวทนา เวทนาอันที่สามก็คือ อาทุกขะมาทุกขะหรือไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆอยู่ก็เรียกว่าทุกข์เรียกว่าเวทนา เรียกว่าเวทนา นะ นี่คือการเกิดแบบ ภาษาเราภาษานามภาษาธรรมะ เพราะฉะนั้น การจะพ้นออกเหตุก็คือ การเกิดชนิดนี้คือปฏิจจสมุปบาท หรือเรียกว่ามโนกรรม นะ กรรมคำว่ากรรมะกรรมะแปลว่าการกระทำนะ แต่กรรม ในภาษารูปลักษณะของนามเนี่ยหมายถึงความยึดความปรุง นะ การเกิดเป็นทุกอย่างยิ่งนี่พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ หลวงตาก็ใช้คำว่าการปรุงเป็นทุกอย่างยิ่ง นะ ถ้าเกิดเวทนาเกิดตัณหา เรามีสติรู้ทันเราก็จะไม่เข้าไป ปรุง นะเห็นไหมก็จะไม่มีภพมีชาติแม้ปฏิจจสมุปบาท นะ หมายความว่าเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทานเห็นไหมอุปาทานเนี่ยเห็นไหม มันจะมีข้อต่อคืออุปาทานอุปาทานขันธาดุขาอุปาทานขันธ์นั่นแหละคือตัวทุกข์ นี่ อ่า อุปาทานขันธ์นี่เป็นตัวยึดคือตัวเชื่อมต่อเห็นไหมเพราะฉะนั้นการปรุงนี่แหละคืออุปาทานในภาษาหลวงตา นะ ถ้าเกิดตัณหา ถ้าเราไม่ปรุงนะเห็นไหมเกิดความคิด เกิดสัญญาว่าเป็นโน่นเป็นนี่เราไม่ปรุง นะ อ่าสัญญานั้นก็จะ ดับไป เห็นไหมเพราะเราไม่คิดปรุงแต่งต่อเห็นไหมนี่แหละคือเราไม่ยึด การปรุงนี่แหละคือการเข้าไปยึดถ้าเราปรุงเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวระวางไม่ได้เห็นไหม นี่แจ้งแจ้งอย่างนี้เลยนะเอาให้เห็นนะ เพราะฉะนั้นความคิดปรุงแต่งนี่แหละ คือตัวเหตุ หรือเรียกว่าสมุทัย นะการเกิดนี่แหละ ไม่เกิดก็ไม่ทุกข์เห็นไหมเกิดชนิดนี้นะ เมื่อไม่ปรุงก็ไม่เกิดก็ไม่ทุกข์นะ เพราะฉะนั้นใครอยากไม่เกิดในทางมโนกรรมก็ต้องฝึกสติ ฝึกสติเมื่อมีสติ ก็จะมีปัญญาเห็น สติตัวนี้ จะกลายเป็นสติสัมโพชฌงค์ในสุดท้าย เห็นไหม ก็จะกลายเป็นสัมปชัญญะคล้ายๆกับหลวงตาอุปมา เหมือนหลอดไฟ นะ ส่วนปัญญาหรือสัมปชัญญะนั้นคือแสงของหลอดไฟ ถ้าไม่มีหลอดไฟแสงไฟก็จะไม่มีนั่นแหละ เพราะฉะนั้น การฝึก นะการฝึก ก็คือ ฝึกสติ นะฝึกสติ นะเจริญสตินี่คือการพัฒนาสติ ให้สตินะ มีความมีกำลังรวดเร็วเข้าทันตัณหาเข้าทันการเกิดพวกนี้ รู้เห็นนี่นะ เมื่อมีสติปัญญาก็จะเห็น นะ เห็นจริงการเกิดชนิดนี้ต้องอาศัยสติปัญญา เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปตั้งนะโม อ่า อ่า อ่าถ้าไปตั้งนะโมอยู่ไม่เห็นหรอกการเกิดชนิดนี้เพราะนะโมก็ยังเกิดอยู่เห็นไหม การคิดการท่องบนเนี่ยไม่มีทาง นะถ้าไม่มานั่งดูมันฝึกสติจนเห็นนะ อ่านะ ทำไว้ ไม่ต้องไปตั้งไม่ต้องไปทำพิธีอะไรเลยนะนั่งก็รู้เนี่ยมีสติอยู่นอนก็รู้เดินก็รู้ตัวสึกรู้สึกตัวอยู่นั่นนะการฝึกสติเป็นอย่างนี้ นะ อ่า ฝึกจนสติมีกำลังรวดเร็วนะ เห็นรู้ทันนี่เขาเรียกรู้เท่าทันนะความคิด คิดมาคิดดีก็รู้นี่ คิดชั่วก็รู้ ไม่ดีไม่ชั่วเฉยๆอยู่ก็รู้นะอย่าเข้าไปเป็นอย่าเข้าไปอยู่อย่าไปอยู่ในคำถามอย่าเข้าไปอยู่ในคำตอบไม่ต้องไปค้นหาแค่รู้นะ รู้รู้รู้นะมีแต่รู้กูไม่มีนะมันก็จะสิ้นแห่งการเกิดชนิดนี้ นะนั่นแหละเรียกว่าอสังขตะนะหรือนิพพานนั่นเอง อ่าไม่ต้องไปเก้ๆกังๆเลยเนาะ ซัดกันไปเต็มเหนียวเลยนะการฝึกเนี่ยอานาปานสติสมาธิแค่เราจ้องอยู่เห็นอยู่นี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 ่ นะสมาธิชนิดนี้เลิศนะยิ่งกว่าไปเข้าฌานนะไอ้เข้าฌานในพวกฤาษี อ่ามันทำมาก่อนนะพวกฤาษีสมาบัตินั่นสมาบัติเนี่ยก็ทำมาก่อนก็ไม่ได้ตรัสรู้หรอกนี่นี่ต้องอาศัยสติปัญญาชนิดนี้ เรียกว่าศีลสมาธิปัญญานะนี่ นะ จำไว้นั่นแหละคือมรรค นะ มองออกไปข้างนอกพิจารณาข้างนอกเป็นสมุทัย นะ ถ้าพิจารณาเห็นรู้เห็นตามนั้นเป็นมรรคเห็นไหมไม่ส่งออกนอกนะไม่ปรุงแต่งนั่นเองนะ
ครับถามเรื่องเข้านิโรธมาครับ
กูไม่เคยเข้านิโรธมาถามกูเลย
จากคุณสุพนัทครับถ้าคนที่ไม่ได้บวชเป็นพระสามารถบรรลุอนาคามีหรืออรหันต์ได้แปลว่าสามารถเข้านิโรธสมาบัติได้เป็นไปได้ไหมครับที่จะเข้านิโรธสมาบัติโดยไม่รู้จักสภาวะนั้นและออกจากสภาวะนั้นไม่ได้จนดับและตายไปครับ
สมาบัติ โอเคสมาบัตินิโรธเนี่ยนิโรธเนี่ยแปลว่าดับอ่ะ จริงไหม สมาบัตินะ แต่หลวงตาไม่เคยเข้า อ่ะ จำไว้ไม่จำเป็นหรอก นะ นิโรธสมาบัติเนี่ยไม่จำเป็นเลย นะ จำไว้ พระอรหันต์ยังมีสี่จำพวกสุขาวิปัสสโกไม่เห็นต้องไปเข้าอะไรเลย คำว่าเข้านิโรธสมาบัติไม่ใช่เข้าหรอกนิโรธะนี่ก็แปลว่าดับอยู่แล้วนิโรธเนี่ย ตรงๆเลย นะ นะเพราะดับก็คือดับสัญญาลมเนี่ยเรียกว่าเนวสัญญา เข้าไปจนไม่รู้อ่ะไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะอ่ะ ในภาษา นะ การเข้าสมาธิเข้าฌานระดับนี้มันทำไมมันไม่เกิดปัญญาล่ะ นะ เพราะว่ามันเข้าไป เหมือนเรานอนหลับเนี่ยแหละนะไม่เกิดสติปัญญา นะตัวที่จะตัดกระแสกับปฏิจจสมุปบาทไม่ได้เข้านิโรธนะ จำไว้อย่าเข้าใจผิดนะ งั้นพวกฤาษีเข้านิโรธสมาบัติได้ นะอภิญญาห้าสมาบัติแปดนะ เยอะยิ่งกว่านั้นก็ลองดูสิก็ไม่ได้ตรัสรู้เห็นไหมไม่ได้เกี่ยวกันเลยกับการตรัสรู้ จำไว้ อย่าไปเข้าใจผิดว่าต้องเอาเอานิโรธสมาบัติเป็นนิพพานไม่ใช่นะ นะไม่มีไม่มีนะ นะ อันนั้นเป็นผลพลอยได้เมื่อคืนนี้หลวงตาพูดเรื่องพระอานนท์ นะอย่าลืมว่าพระอรหันต์ที่เป็นเจโตวิมุตติล้วนได้นิโรธสมาบัติหมด เห็นไหมแต่พระอรหันต์ที่ไม่ได้เข้าร่วม อ่าอย่างชนะพิญโย อะไรอ่า มิทัสสัมปัตโตอะไรเนี่ยอ่าแล้วก็สุขวิปัสสโกไม่ได้เข้าสมาบัติได้ไอ้สุขวิปัสสโกเห็นไหมก็เป็นพระอรหันต์อยู่เหมือนกัน เห็นไหมจริงไหมล่ะ เพราะงั้นพระอรหันต์มีสี่จำพวก เห็นไหมพระอานนท์เนี่ยเป็น เป็นโสดาบัน ไม่เห็นมีไม่เห็นเข้าสมาบัติได้ เห็นไหมเป็นโสดาบันก็ก็เป็นคำว่าอริยะเหมือนกันนะโสดาบันขั้นต้น นะแต่ สังเกตดูว่า พอ พระอานนท์บรรลุธรรมตรัสรู้ รู้ตามพระพุทธเจ้า พวกนี้ก็กลับพึบขึ้นมาเองนี่เขาเรียกผลพลอยได้เป็นของเก่า นะไม่ต้องไปเข้าไม่คงไม่เข้ามันหรอกนะ จริงไหมอ่า
หลวงตาคือเขาสงสัยว่า ถ้าเข้าไปแล้วออกไม่ได้คือจะจะตายใช่ไหม
โอ้ยมันเข้าไปเข้าไปได้มันก็ต้องออก <laughs> เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าถ้า ถ้าคิดว่า หลวงตาเนี่ยช่วงหลวงตาเป็นใหม่ๆย้อนไปเก้าปีที่แล้ว นะ ไปหาเกจิดังองค์หนึ่ง <coughs> อาจารย์กับแม่กับญาติหลวงตาเนี่ยนำตัวอาจารย์เนี่ย เพราะตอนนั้นหลวงตาเนี่ยไม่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 พูด นะ ไม่พูดกับใครอย่างเงี้ย เฉยๆอยู่นะแล้วหลวงตาก็ผอมมากทีนี้โยมแม่ ก็กลัวหลวงตาเนี่ยเป็นอะไร เขาก็เอาไปส่งโรงพยาบาลไปเอ็กซเรย์ไปทำไปแทบทุกวัน อ่าทีนี้ก็มีเกจิดังองค์หนึ่งที่พ่อแม่โยมแม่หลวงตานับถือ อ่า ท่านก็เลยนำตัวหลวงตาเนี่ย ไป หา อ่า พอเข้าไปใน พอไปถึงวัดไปถึงสำนักของเกจิองค์นี้รูปนี้ อ่า ท่านก็ให้นำตัวหลวงตาเนี่ยเข้าไปในกุฏิ ส่วนตัวของท่าน และท่านก็มานั่งสมาธิต่อหน้ากับหลวงตาสองคนก็ไล่คนอื่นหนีหมด นะ พอนั่งได้ประมาณสักสิบนาทีเนี่ย ท่านก็ลืมตาขึ้นท่านพูดอะไรรู้ไหม รู้แล้ว ว่าหลวงตาเป็นอะไรท่านก็เลยบอกว่านี่ เข้าฌานแล้วออกไม่เป็นท่านว่า กูก็งง อะไรวะ กูขยับได้พูดได้กูเข้าฌานได้ยังไง การเข้าฌานมึงจะขยับตัวได้ได้ยังไง นี่คือความเข้าใจผิด ขนาดคนนับถือทั้งประเทศแล้วนะองค์นั้นนะ จริงไหม กูเข้าฌานแล้วกูจะเดินได้ยังไง นี่คือความเข้าใจผิดเอจิตังองค์นั้นบอกว่ากูเข้าฌานแล้วออกไม่ได้ ฮะ อ่า นี่เนี่ยคือความผิดพลาด นะ และอยู่ต่อมาไม่กี่ไม่กี่วันท่านก็ยังหนุ่มอยู่เลยนะตาย ตายเลยนะ อ่าท่านพูดยังไงรู้ไหมโอ้เกิดมาไม่เคยเจอ นะไม่เคยเจอเราไงไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะอ่าภาวนามาสี่สิบห้าสิบปีนะท่านว่า ฮะ ไม่เคยเจออ่าคนที่มีกำลังมหาศาลอย่างนี้ท่านว่านะท่านว่ากูนะ อ่า ท่านว่ากูนี่มีกำลังมหาศาลเข้าฌานแล้วออกไม่เป็นท่านว่า โอ้แค่นี้ก็จบแล้วนะ อ่านวิจัยชิ้นนี้จบเลย เพราะว่าถ้าเข้าฌานรับรองรับประกันเลยแม้แต่ลมหายใจก็ไม่มี ฮะ จำไว้มันจะขยับตัวได้ยังไง ฮะ อ่า อ่า นี่แหละคือความผิดพลาด กูก็เลยว่าโอ้แม่กูนับถือมานานก็นับถือแบบนี้นะเห็นคนนับถือกันทั่วประเทศทั่วโลก นับถือพระองค์นี้แล้วมันก็เริ่มเป็นเรื่องแปลกหลัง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 วันนะ มาจากนั้นไม่กี่ไม่ไม่กี่วันแกก็ตายตายแบบไม่มีสาเหตุ นะ หลวงตายังยังไปงานงานเผาเลยแต่หลวงตาไม่เข้าไปหลวงตาอยู่ห่างประมาณสิบกิโล เพราะคนมันเยอะ นะ หลวงตาไม่เข้าไป เออครูบาดลไปด้วยเปล่าไม่รู้ตอนนั้น อย่างอย่างอย่างครูบาดลยังไม่บวชฮะ เห็นไหม นี่คือความเข้าใจผิดว่าเข้าฌานแล้วออกไม่ได้ ออกไม่เป็น อย่างเงี้ย โอ้ยมันเข้าเองออกเอง นะ มึงจะไปกำหนดเข้ากำหนดออกมันไม่มีทางหรอก การเข้าเนี่ยมันไม่มีเจตนาถ้ามีเจตนามันเข้าไม่ได้หรอกอย่ามันขี้โม้ตัวเจตนานี่แหละตัวตัณหา เข้าใจไหม อ่า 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 จำไว้เสียงเนี่ยเป็นข้าศึกที่สุดของฌานพวกฌานพวกนี้ ทุกวันนี้มันไม่มีหรอก ที่จะมาพูดอย่างนั้น โอ้ยเข้าฌานแล้วออกไม่เป็นว่างั้นทั้งที่กูเดินย่องย่องอยู่ นะ นี่จำไว้นะโอ้วันนี้หนักหนาสาหัสนะเนี่ยพูด
หลวงตาครับมีคำถามสภาวะมาครับ จากคุณอ้อคุณออนครับ หลวงตาสิทธิ์นั่งดูลมนับเลขเดินหน้าถอยหลังปวดหัวระหว่างคิ้วและสมองเหมือนกระเด็นออกมาเหมือนตัวจะระเบิดหนูน้ำตาไหลตัวร้อนมากสักพักหนาวจัดกลัวมากค่ะต้องทำอย่างไรคะ
โอ้ไม่ต้องทำอะไรโอ้สุดยอดสุดยอดนี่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 การการการฝึกอานาปาเนี่ยอ่ามันจะปวดหัวตัวร้อนหนาวถ้าหนาวนี่สั่นถึงกระดูกเลยนะ เออนี่มันกำลังจะสัดกันเรียกว่าอ่าทำลายล้างกันเลยสงครามโลก หลวงตาถึงเรียกว่าสงครามโลกมันเอาร่างกายนั่นแหละเป็นสนามรบ ร้อนไปฉี่ออกในโดนหัวหมาร้องเองเลยแหละนะ ร้อนภายในนะอ่าปวดหัวเนี่ยเหมือนตาจะกระเด็นอ่ากำลังตัวนี้มันจะขับเคลื่อน ทำลายล้างเหมือนเราอ่าโลภโกรธหลงเนี่ยเป็นสภาวะที่มีกำลังที่ยึดครองร่างนี้มานานใจเรามานาน มาอยู่ๆแล้วมาทำไวรัสอีกตัวหนึ่งเพื่อจะมาทำลายอีกตัวหนึ่งเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมหลวงตาอุปมาให้เห็นว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ แล้วมันก็จะขัดแย้งกันจะทำลายกันนะเห็นไหมมันจะกำจัดพวกนี้ออก อ่ะเออเห็นไหมนะมันก็เลยทำความขัดแย้งเราก็เลย รู้สึกว่าเราจะเข้าไปแก้ไขที่จริงไม่ต้องเข้าไป เราแค่ตามรู้ตามดูลมไปเรื่อยๆเดี๋ยวสภาวะก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาไปมาพวกนี้ก็จะหายไปในที่สุดนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับคำถามเมื่อกี้สุดยอดนี้นะ
หลวงตาคำถามเข้ามาในไลฟ์สดครับ
อ่า
จากคุณเอเจฝากถามครับ หลวงตาผมอยากให้ครอบครัวมีความเจริญทางใจมากขึ้นเราควรแสดงให้ดูหรือพยายามแบบไหนดีครับอยากให้ทุกคนพัฒนากรรมให้ดีขึ้นไปครับ
อ๋อ อันนี้เป็นกุศล และและและก็เป็นกุศลสังกัปปะด้วยที่ไปคิดอยากให้คนนั้นดีคนนี้ดี ฮะจำไว้ อยากให้คนนี้รู้ธรรมอยากให้บ้านดีเมืองดีไปแล้วฮะที่จริงการปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ย ถ้าเราระลึกถึงพระสารีบุตรพระโมคคัลลายิ่งมีฤทธิ์เนาะ ยังช่วยแม่ตัวเองครอบครัวตัวเองไม่ได้สอนไม่ได้ ฮะจำไว้แม้แต่ตัวหลวงตาเอง ยังสอนน้องสอนแม่ไม่ได้เลย นะเอาไม่ได้เลย นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำอยู่ของเราทำความดีของเรานะพัฒนาเราให้ถึงที่สุดเท่านี้เขาจะเป็นอย่างไรช่างเขา นะ ถ้าเขาไม่มีเหตุมีปัจจัยนะจำไว้เขาก็ไม่เดินตามเราหรอกเพราะฉะนั้นเราต้องระลึกถึงแม้แต่พระโมคคัลลาที่เป็นพระที่พระพุทธเจ้าว่าเป็นรองแค่พระพุทธเจ้าที่มีฤทธิ์ ฮะยังทำอะไรไม่ได้เลยกับครอบครัวเพราะว่าเขาไม่ฟังเราหรอกเหมือนผัวมาบวชแล้วจะมาสอนเมียอย่างเงี้ยแหละ เหมือนลูกมาบวชแล้วจะสอนแม่อย่างเงี้ยอย่าบังอาจไม่มีทาง นะ อ่ามึงลองไปสอนเมียมึงสิมันยิ้มเลย นี่มึงอย่ามาพูดเลย นะเมื่อก่อนมึงชั่วอย่างอะไรดี จริงๆฮะอ่า มึงทำอะไรกูมั่งมึงไม่รู้มึงลืมแล้วเหรอเนี่ยมันเป็นสัญญาเดิมไม่มีทาง นะจำไว้ เออแพ้ทางกันเขาเรียกแพ้ทางอย่าประพฤติเลยนะให้เราตั้งมั่นทำเราเจริญขึ้นถ้าเขามีเหตุมีปัจจัยเขาก็เจริญตามเราอ่าจำไว้ อย่าบังอาจไปสอนเมีย นะมาบวชแล้ว มีแต่มึงจะโดนตีกลับนะ <laughs> อยู่กับกูมาเนี่ยกูไม่รู้เลยแหละนะในความคิดมันนะจริงๆอ่ะอ่าดีๆไม่มันวากใส่อ่ะ อ่าเห็นไหมกูยังเตือนอยู่ว่าอ่าเวลา อ่าไปเข้าไปใกล้ อดีตอดีตเนาะยังไม่บ้านหลวงตา เขาก็ลืมตัวบางทีเขาก็มาว่าเรา หลวงตาเตือนเฮ้ยเฮ้ยเจ้าอาวาสนะเนี่ย เตือนเลย <laughs> ได้แค่นี้แหละนะ นอกเหนือจากนั้นไม่กล้า เพราะเรารู้ไง ว่าอย่าไปบังอาจนะ
หลวงตาครับเคยมีไหมครับพระโดนเมียเทศกลับ
โอ้ยมี อาจารย์กูนี่แหละ บวชมาได้สามสี่ปีนี่โอ้เทศดีมาก อ่ะ วันนึงเนี่ยฉันข้าวอย่างเงี้ยเสร็จแล้วกูเห็นผู้หญิงคนหนึ่งโคตรงามเลยสมัยนั้น นะกูบวชพรรษาแรก อาจารย์ก็เทศอยู่อย่างเงี้ยแหละก่อนฉันข้าว อ่ะ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะมาแล้วก็ถือกระเป๋าหิ้วกระเป๋ามาด้วย นะโอ้แปลกๆผู้หญิงคนนี้คือแกสวยรูปร่างดีมากอ่ะ แล้วอาจารย์เทศจบฉันข้าวเสร็จ เขาก็เข้ามากราบอาจารย์ไง บังเอิญตอนนั้นกูยังเล่าไม่หมดว่าตีนบาทกูนี่พังแล้ว ยังกับลังไก่เนาะตีนบาทเมื่อก่อนกูเห็นตีนบาทอาจารย์กูกูอยากได้จังกูว่า ทำไมสวยอย่างเงี้ยเมื่อก่อนแค่ตีนหวายนะตีนหวายถักนี่ก็ถือว่าเลิศแล้วสมัยนั้น นะ พอผู้หญิงคนนั้นมากราบอาจารย์ กราบปุ๊บ ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยขึ้นมาอย่างไงรู้ไหม ว่าเลี้ยงลูกคนเดียวมาสามสี่ปีแล้ว ถ้าหลวงพี่จะไปทำธรรมก็อนุโมทนา ส่วนเราอยู่ข้างโลก ก็ยังดำเนินชีวิตต่อไป ก็จะหาคนมาเลี้ยงช่วยเลี้ยงลูกว่างั้น อาจารย์กูว่ายังไงรู้ไหม เอากางเกงมาไหมล่ะ ต่อหน้าต่อตาเลย กระเป๋าที่หิ้วมาคือกระเป๋ากางเกง มันมั่นใจเลยแหละ และสิ่งสำคัญกูได้ตีนบาทด้วย ใช่ไหมพร้อมกันเลยนะ
แค่แค่กันเดียวเลยนะ
กันเดียวเองแค่นี้ ชี้ให้เห็นโทษเห็นภัยไงอาจารย์ก็เลยสึกตรงนั้นเลย นะเออก็เลยขึ้นรถโดยสารไปกับด้วยกันเลย นี่อย่าบังอาจ ฮะ เออ เพราะฉะนั้น <laughs> อย่านะเออขอเตือนด้วยความหวังดีนะ หลวงตาเนี่ยไม่กล้าเนาะ เพราะว่าเรารู้ไงอ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรโสยธามณีโชติรโสยธา อภิวารณสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันเต อายุวันโนสุขัง บะลังสาธุ มีคนเบิ่งอยู่บ่นอน
สามร้อย
เปิด